I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me.
ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง
Best at what I know,
แก้วมินิ อีกแล้วนะครับ
than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go.
วันนี้เราก็ จะมาใส่
This is my quest, I'ma make it.
ดีเลย์ไฟ เลี้ยวซิ่งของเรานะครับ ของเจ้า Pcx160 นะครับ
มันมี
ตอนนี้เราก็ได้ซื้อดีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งของเรามาแล้วนะครับ หน้าตาดีเลย์ก็จะประมาณนี้นะครับ
คล้ายๆของเดิมมากเลยนะครับ
แค่มีสายไฟ แค่มีปลั๊ก4เส้นนะครับ ดีเลย์ก็เหมือนทั่วไปนะครับ แต่ทำไม่เป็นนะครับ เลยซื้อมาใส่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้รื้อคิ้วตรงนี้ออกแล้วนะครับ ก็ถอดชิวออกแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมก็ได้ม้างออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนตรงนี้นะครับ ผมถอดไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ช่างตั๊กถอดให้นะครับ
ถามช่างตั๊กหรือยังครับว่าช่างตั๊กถอดเป็นไหม
ดีเลย์ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ให้ดูนะครับ มันก็จะมีไฟผ่าหมากนะครับทำให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีไฟท้ายด้วยนะครับ ไฟท้ายกระพริบนะครับ โอเคครับ ถ้าใส่เสร็จเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ดู YouTube นะครับ เมื่อกี้นะครับ มันไม่ต้องถอดชุดสีก็ได้นะครับ มันถอดปลั๊กตรงนี้เลยก็ได้นะครับ นี่ครับ ดูจากในคลิปนะครับ มันมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีหลายคลิปนะครับ ผมไม่รู้นะครับ ก็เลยลองเข้าไปดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่กลับเข้าไปนะครับ ชุดสีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดปลั๊กตรงนี้เอานะครับ ตามในคลิปเลยนะครับ
แต่แม่ก็เอา
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะลองถอดปลั๊กตรงนี้ใส่ดูนะครับ ว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ หรือเราจะได้ถอดชุดสีเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอลองถอดดูก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาดีเลย์ก็จะประมาณนี้นะครับอ๋อคือมีไฟ นี่นะครับ เราก็ต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่ามันมีไฟหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็จะไฟมาสตาร์ทให้นะ เดี๋ยวก็จะให้น้องสตาร์ทให้ดูนะครับ
ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูไฟผ่าหมากก่อนนะครับ ว่ามันกระพริบเร็วหรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนเดิมเขาบริถ่ายเนาะ ตอนเดิมไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูไฟท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะให้น้องกำเบรกให้ดูนะครับ มันก็จะมีไฟกระพริบนะครับ ไฟเบรกหลังนั่นนะ มันก็จะกระพริบประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะเฟซไว้ให้นะครับ ก็ลองไปสั่งซื้อมาได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มันก็จะกระพริบประมาณนี้ครับ เราก็เลือกปรับเร็วปรับช้าตามระดับได้นะครับ มันมีที่ปรับอยู่นะครับ ที่ดีเลย์สีส้มๆตรงนี้นะครับ มันปรับความเร็วความช้าได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองปรับดูนะครับว่า มันเร็วสุดได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองปรับดูก่อนนะครับ ผมก็ได้ปรับดีเลย์ใหม่แล้วนะครับ มันก็จะเร็วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เอาเร็วประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูไฟท้ายด้วยนะครับ มาอันนี้กำเบรกให้นะ เดี๋ยวเราก็จะปิด เดี๋ยวจะเผาเด้อ ให้ดูไฟผ่าหมากด้านหลังก่อนนะครับ ปิดไฟผ่าหมากก่อน กำเบรกครับ นะครับ มันก็จะกระพริบประมาณนี้นะครับ ดีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งของ Pcx 160 นะครับ มันใส่ได้ตั้งแต่ 2018 ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่า 2018 ใส่ไม่ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมาใส่ให้ดูแล้วนะครับ ก็จะต่อประมาณนี้นะครับ ต่อแบบผมนี่แหละครับ แล้วก็ไม่ต้องรื้อตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ มันรื้อยากนะครับ ตรงนี้นะครับ มันต้องถอดน็อตถอด หมุดถอดอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ใส่ตามผมก็ได้นะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ถอดปลั๊กตรงนี้ออกสลับกันเฉยๆนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ